ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
คลิปนี้แฟนสาวเอมี่กลิ่นประทุมครับ ไม่ตามไปคุมความประพฤตินะ แต่แนบใบสั่งออเดอร์นิดนึง
ค่ะ
ขอซื้อกระเป๋าสุดหรู
ค่ะ ให้หนุ่มซีซื้อกลับมาฝากด้วยใช่ไหม
อ่าใช่แล้ว งานนี้ครับ หนุ่มซีโดนไฟล์บังคับคุณเลยต้องควักเงินซื้อกระเป๋าให้แฟนสาวด้วย
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ไฟบังคับครับ
ความจำยอม
แต่ว่ามันเหมือนเป็นงานที่ต้องไปทำฮะ <laughs> มันไม่ได้ไฟบังคับครับ คือต้องทำฮะมันเหมือนเป็นเป็นอะไรที่ติดมากับตัวแล้ว เกิดมาแล้วต้องทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่าตัวจากละครที่หนุ่มซีเนี่ยสู้อุตส่าห์ไปถ่ายไกลถึงฝรั่งเศสนะคะ คงต้องแปรสภาพกลายเป็นกระเป๋าของสาวเอมมี่ไปส่วนหนึ่งแล้วแหละ ประมาณค่ามาคร่าวๆนะ เขาว่ากันว่ากระเป๋าใบนั้นน่ะราคาไม่แพงแค่สามแสนเองค่ะ
เท่าไหร่คุณ สามแสน
บ้า ตายเลยอย่างนั้นน่ะ <laughs> กระเป๋าอะไรอะสามแสนมันแพงมากเลยไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ไปซื้อที่นู่นแล้วมันมันถูกฮะ มันก็เลยแบบซื้อมา มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เราก็แบบซื้อเข้าไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเราก็ซื้อมานิดเดียวเองครับ
งานนี้ต้องขอขอบคุณนุ่นวรนุชครับ ที่ดูแบบเลือกให้คุณ
ค่ะ ค่ะ
กระเป๋าใบนี้รับรองว่าต้องถูกตาต้องใจสาวเอมมี่แน่นอนครับ
แหมซื้อมาฝากไม่ถูกใจก็เดี๋ยวก็จะโดน ใช่เดี๋ยวจะโดนไปทั้งไกลขนาดนี้ไม่ซื้อเลยก็ซื้ออะไรมาก็ชอบแหละฟรีเนี่ย
แหม ใครว่าสาวเอมมี่ได้ของฟรี เธอเองก็เสียเหมือนกัน
หืม
ถึงจะไม่เสียเงินนะคะ แต่ก็สูญเสียหัวใจให้กับหนุ่มซีแทนยังไงล่ะคะ
เออ
ยังไม่ทันเข้าเดือนวันวาเลนไทน์เลยนะครับ
ใช
แต่ว่าคู่รักคู่นี้ครับ
่
คุณซีและก็คุณเอมี่เนี่ยเขาว่าอ่าหวานนำหน้าคู่อื่นไปไกลแล้วนะครับ
ค่ะ
จูงมือกันไปเลือกซื้อหาของขวัญกันอย่างน่าอิจฉามากๆและนายซีเนี่ยนะยังแอบทำหวานครับอัดเสียงคำว่าคิดถึงให้สาวเอมี่เก็บไว้ฟังยามแบบไม่เจอกันด้วย
หรอ อย่างนี้ก็ประหยัดค่าโทรไปเยอะเลยนะ
อืม
จะมีถ้าฟังดีๆนะครับ จะมีจะมีเสียงลุก จะมี
นี
เขาเรียกว่าเสียงเฮอยู่ข้างหลังเนี่ยจะมีกองเชียร์ปีศาจอยู่ข้างหลังนะครับ
่ ถูกใจชอบค่ะเพราะว่ายังไม่ว่าเป็นคือเป็นเสียงของเขาเอง เวลาเราแบบว่าเครียดๆหรืออะไรมากดฟังมันก็ตลกดีอะปกติเขาก็จะไม่หวานอะไรเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นแนวตลกแบบนี้มากกว่า
เด็กดี
โอ้โห ตลกแบบนี้เนี่ยผมว่าถ้าเวลาเอ่ยปากขอสาวเอมี่แต่งงาน ฝ่ายหญิงเนี่ยผมว่าไม่รู้นะ
คุณทำไมล่ะก็ตลกมากเกินไปสมมติว่าหยอกเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวใช่ประมาณนั้นครับ
วันทุกวันเนี่ยเราอาจจะเขินบ้างไม่พูด ค่ะ แต่ว่าวันวาเลนไทน์เขาเป็นคนให้ความสำคัญกับคำพูด สมมติว่าถ้าเขาจะพูดเล่นแต่เขาต้องพูดแล้วเขาต้องเขาต้องหมายความว่ายังไงเออไม่ใช่ว่าพูดพูดอย่างเดียว
คือต้องรู้อะครับว่า ใช่ใช่ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆแบบเฮ้ยแต่งงานกันไหมเฮ้ยล้อเล่นอะไรเงี้ยคืออาจผมอาจผมอาจจะคอหลุดออกจากบ่าได้ครับ มาล้อเล่นงี้มาตบอะไรเงี้ย
ปีเลยดีกว่าไหมคะ
ถึงเวลานั้นนะฮะก็อย่าลืมบอกเราด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าแว่วๆมานะฮะว่าหนุ่มซีเนี่ยเขากระซิบบอกมาเลยว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกเพราะว่า
ค่ะ จริงเหรอโธ
มันต้องใช้เวลาศึกษาดูใจสาวเอมี่อีกสักพัก
่ ดูมาตั้งนานแล้วนะ
เอ้า มันต้องบอกว่าดูกันยาวๆครับแต่ว่าหลักการดูแลความรักของเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าจริงใจให้กันแค่นั้น
ค่ะ อืม
ก็จริงใจครับ เป็นเป็นตัวของตัวเองและยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น คืออย่าไปตั้งเป้าหมายว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นสีขาวหรือต้องเป็นสีชมพูนะ คือยังไงแล้วเขาก็คือคนคนหนึ่งที่คือเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมาเจอกันเลย เขาจะต้องมีนิสัยของเขา ซึ่งเราต้องถอยเข้ามาก้าวหนึ่งเพื่อยอมรับในความเป็นตัวเขาได้
ก็เอาเป็นว่าขอบคุณละกันที่เขาแบบว่าดูแลแล้วเขาก็พยายามปรับเข้าหากันนะ
ไม่เป็นไรธรรมดา
งานนี้ครับผมว่ายกให้ไปเลยดีกว่านะครับกับคู่ของคุณซีแล้วก็คุณเอมมี่ให้เป็นคู่รักที่หวานสุดแห่งปีไปเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ยังไงก็ขอให้รักกันมากๆ แล้วก็รักกันให้นานๆแล้วกันนะจ๊ะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ